ก็สวัสดีวันศุกร์ที่ 21 เดือน 2 ด้วยนะครับสำหรับของทางด้านวันนี้นะครับเป็นช่วงของทางด้านท้ายเดือนละ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะเจมส์สำหรับวันนี้มาอยู่ในเกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะครับ อีเวนต์นี้นะครับของขายก่อนเลยแล้วกันนะครับไหนๆมันก็ขึ้นมาขนาดนี้ละร้านค้าลับนะครับมีหินเพชรมาขายนะในราคา 69 บาทจะได้ทั้งหมดคือ 8,000 นะครับแล้วก็จะเป็น ลูกบาศก์ตั๋วสุ่มตั๋วไปรูปนะ 1-3 ใบ อันนี้ครับอ่ะ ขึ้นโชว์แพ็กการ์ดอย่างนี้ครับเป็นตัวละครอะไรนะเพื่อนเห็นแล้วนะครับเป็นคือเขาเรียกว่าตัวละครนะมันชื่อว่าอะไรวะตัวนี้ จำชื่อไม่ได้ฮอรัสนะครับฮอรัส แล้วก็เป็นแพ็คต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นการันตี 4,500 เพชรนะครับในราคา 99 บาทก็ถือว่ากำไรอยู่นั้นเพื่อนเพราะว่าตีไป 35 บาท 1,000 เพชรนะครับ โอเคครับตัวละครนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแบ็คฮอรัสนะครับเพื่อนๆอ่ะถ้าเรามีของทางด้านตำนานแล้วก็อีโวนะครับเราเติมเนาะเราจะได้เป็นพรีเมียมไปลุ้นนะครับคูณ5นะ มาดูของทางด้าน skill กันดีกว่าครับเพื่อนว่าแบ็คฮอรัสเนี่ยทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็นะครับผมจะขอดูเป็นตำนานแล้วก็แบบ max เลยละกันความสามารถเนี่ยเมื่อตก แลนด์มาร์คของชาลีก่อสร้างโดยตรงโอกาส 85% ขว้างหอกทะเลทรายครับก็คือเหมือนเดิมเลย skill เหมือนกับตัวละครฮอรัสหลักนะครับก็คือจะเป็นสลาย2แล้วก็ จะมีโอกาส 55% ป้องกันนักอัญเชิญนะครับแล้วก็จะมีโอกาส 60% ป้องกันคอมเบิลตัวเก่ามันมี skill นี้ป่าวะเพื่อนๆผมลืมเหมือนกันผมเคยรีวิวแล้วแต่ผมลืมนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งเนี่ยเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะโอกาส 85% จ่าย 85% ของค่าพื้นฐานแล้วก็สลาย2เพื่อน แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ถูกสลายครับโอกาส 80% ถือว่าตกพื้นที่ของฉันนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยโอกาส 85% นำสิ่งติดตั้ง และนักอัญเชิญภายในแถวนั้นออกนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกเพื่อน มี skill การโจมตีมาเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ผมคิดว่าตัวหลักไม่น่าจะมีป่ะไอตัวเก่าอะไม่มั่นใจนะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างนะโอกาส 70% นะใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนนะครับแล้วก็สุ่มการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปยังพายุทรายแห่งฝัน อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันติดในเทศหรือเปล่าวะลืมนะครับ ก็โดยรวมรู้สึกว่าเหมือนจะถึกขึ้นปะเพราะว่าเวอร์ชันก่อนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างบางเพราะว่ามันไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์ เดี๋ยวผมดูไปนึงนะ น่าจะแบบไม่มีป้องกันพวกแบบคอมเมเบิลหรือว่าป้องกัน นักเชิญปะ นะครับความสามารถเนี่ยก็จะเป็นโอกาส 60% ยกเลิก skill ผนึกการเคลื่อนย้ายนะครับ นี่ไงมีป้องกันนักเชิญแต่ไม่มีป้องกันคอมเมเบิลใช่ไหมโอเคนะครับก็เพิ่ม skill ป้องกันคอมเมเบิลมา แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคอร์สด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคอร์สเป็นอะไรนะดูดิ เพราะเนี่ยก็จะเป็น ย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อน 85% ว่ะเฮ้ยก็ได้อยู่นะ อาจจะแบบเปิดสายล้ม meta ใหม่หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะผมดูจาก skill แล้วยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก่งไหมต้องลองไปเล่นดูนะครับเพื่อน การตามหาเหมือนเดิมนะครับ A บวก5ใบนะครับนำมาได้เป็น S นะแล้วก็อันนี้เป็น A บวก10ใบครับนำมาได้เป็น S เหมือนกันแล้วก็ใช้ A ทั้งหมด อย่างละ2ใบก็เก็บทั้งหมดคือ10ใบเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นตัวละคร EVO ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับก็จะเป็นน้องแซนดี้ครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นฮอรัสธรรมดานะแล้วก็อันนี้ครับ ใครที่ไม่ได้ทำตัวละครหลักนะก็สามารถไปทำแซนดี้หรือว่ามูไลท์เอลลินได้ครับหรือว่าจะมาทำเป็นฮอรัสก็ได้นะ ส่วนทัวร์นาเมนต์นะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็โหมด ระดับโลกนะครับ รางวัลการเล่นครับที่1 2 3ฮะไม่มีเหรอมีแค่ลาย tourism แล้วก็ลายแค่นี้เหรอ3อย่างเหรอเฮ้ยของแจกมีอ่ะ เพื่อนๆแล้วก็ login 5วันนะถ้าเพื่อนๆ login เข้ามาเนี่ยมันจะแจกเป็นแพ็กการนี้เข้ามาครับ เป็นตัวละคร EVO แล้วก็เป็นจี้แล้วก็ตัวละคร EVO แล้วก็จี้นะอันนี้เดี๋ยวผมไว้เปิดตอนช่วง สุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่ามัน login จนถึงวันที่26ครับเพื่อนๆก็คือ5วันเวนนี้มันหมดวันที่อะไรวะดูดิ หมดวันที่27เหรออุ้ย เวนนี้หมดเร็วนะถ้างั้นอ่ะ คือ วันนี้วันที่21ใช่ไหมครับเพื่อน27น่ะคือวันพฤหัสเพื่อนๆอ่ะเว้นหมดวันพฤหัสว่ะเฮ้ยรอบนี้หมดเร็วอยู่นะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูของทางด้านของขายกันบ้างนะครับกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะเพื่อนเป็นการ login นะครับแพ็คเนี่ยก็จะเป็นแพ็ค500นะ ส่วนราคา flash sale นะครับก็จะเป็น costume นะอัตราการสุ่มนะครับตามนี้เลยมีโอกาสได้ S บวกเนี่ยอยู่ที่ 0.03 เหมือนเป็นทั่วไปเลยนะครับปีก A บวกอยู่ที่ 1.5 ส่วนเงา A บวกอยู่ที่ 2.9 นะครับ ส่วนของขายครับก็จะมีแพ็กการ์ดตำนานเลดฮุนหมิงหมิงแล้วก็จะเป็น อะไรวะแซนดี้นะครับ แล้วก็เป็นตั๋วสุ่มศึกระดับโลกนะครับเพื่อนแล้วก็จะเป็น buff นะ ต่อมาครับจะเป็นร้านค้านำโชคนะครับอันนี้ก็จะเป็นสุ่ม2อย่างนะครับที่มัน สุ่ม2ชิ้นในกล่องต่อกล่องครับเพื่อนแล้วก็ จะเป็นขายในราคาที่ต่างกันเนาะ อันนี้ครับเป็นแพ็คสติกเกอร์ขนาดใหญ่นะก็ถือว่าคุ้มนะเพื่อนถ้าเป็นผมนะผมว่านะ ไม่รู้ว่าไอพรีเมียมน่ะกับไอธรรมดามันต่างกันแค่ไหนผมเปิดมามันก็ไม่ค่อยต่างกันมากเพื่อนถ้าเป็นผมเนี่ยผมเน้นจำนวนมากกว่านะครับก็อันแรกคุ้มสุดนะครับ35 บาทได้30ใบ เดี๋ยวน่าจะซื้อเหมือนกัน แล้วต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นโดยอนกับ อะ อ๋อเป็น preset เลยเพื่อนราชินีฮิลดาอเมซอนนะครับเป็นขายเป็น costume แล้วก็เป็นตำนานแล้วก็โดยอนขายเป็น costume แล้วก็ตำนานนะครับแล้วก็อันนี้เพทิเดส เดสนะครับขายเป็น costume แล้วก็ตำนานเหมือนกันต่อมาครับตัวละคร tier 1ลด 50% ครับ จะเป็นมันวอนพร้อมจี้นะครับจี้เกลือนะครับแล้วก็จะเป็น costume เจ้าหญิงนะเป็นมันวอนสีครามครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตำนานชัวร์ๆป่ะสุ่ม top 3นะครับก็คือจะเป็นคารินหมิงหมิงเอ๊ะถูกป่ะวะ ขอบคุณ subscribe นะคารินหมิงหมิงแล้วก็จะเป็น หุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น costume ผีเสื้อแล้วก็เป็นโคนะเพื่อนขายในราคา69 บาท ผมบอกเลยผิดหรือเปล่าวะ อ๋ออันนี้เป็นแซนดี้จริงละ ต่อมาครับก็จะเป็น รูนนะครับรูนก็จะเป็น 40% เลยเพื่อนเป็น fix เลยนะครับแบบเลื่อนนะ99นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นแพ็กการ์ดขายของเวนฮอรัสนะเวนนี้ผมไม่น่าจะทำเพื่อนคือผมมีเพชร เพื่อนเห็นไหมผมหมดเพชรไป เว้นที่แล้วนะครับเหลือแค่ประมาณ 2,000 ตอนนี้ผมก็มี 4,000 ละถ้าผมรับในจดหมายอีกนะก็น่าจะมีประมาณ 8,000 นะครับถือว่าเยอะมากก็เดี๋ยวเราจะเก็บเพชร 10,000 นะครับเหมือนเดิม แล้วต่อมาก็จะเป็นฮอรัสมาเลยหลังครับเป็นคอร์ส1คอร์ส2นะส่วนจี้ลิงครับอันนี้ก็จะเป็นของทางด้านแซนดี้ครับมาให้ทำแสงตำนานแล้วก็จะมี costume ด้วยแล้วตัวละครที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะก็จะเป็นมูนไลท์เอลลินนะครับและแพ็กการ์ดเกลือ rate pick up รอบนี้ก็จะเป็น ฮุนแซนดี้แล้วก็หมิงหมิงครับนำโดยทีมโดยฮุนนะฮุนก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมว่า win rate น่าจะเยอะกว่าตัว3ตัวนี้นะไม่มั่นใจว่าตัวไหนเยอะสุดนะครับ เดี๋ยวต้องไปดู อ้างจากเกมก็ได้อ่ะฮุนอันดับ2ครับมิงหมิงอันดับ3นะ คาเมนขึ้นมาอันดับ1นะครับเพื่อนตอนนี้ฮุนก็น่าจะผมว่าฮุนน่าจะเล่นง่ายสุดละไม่ว่าจะเป็นอีโวหรือตำนานก็เล่นง่ายครับมันน่าจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่ใน ปัจจุบันเนี้ย ต่อมาครับเป็นทีม battle นะครับอันนี้ผมก็แพ้แล้วเพื่อนเปิด5กล่องครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อีเวนต์ login สนับสนุนการ login ผู้เล่นใหม่คืออะไรอ๋อแจกเป็นไอ้นี่ เป็น รี ID ครับวันนี้ก็แจก3ใบครับเพื่อนใครที่อยากรีก็ลองรีได้นะวันนี้โอเคครับไปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวขอตัวไปหาข้าวกินก่อนเพื่อนๆก็อย่าลืมหาข้าวกินกันนะฮะไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายเก็บเพชรก่อนนะครับผม